ที่สุดแห่งอาหารทะเล ที่สุดแห่งความสด เหมือนยกทะเลมาหาท่านถึงที่ ไม่มาไม่ได้แล้ว กับงานคาราวานอาหารทะเล ฟาร์มกุ้งสายฟ้ามหาชัยสัญจร ยกทัพบุกท่าลี่ณลานวัดโพสี งานเริ่มในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ จัดหนักจัดเต็มด้วยอาหารทะเลหลากหลายชนิด ขนมาแบบจุใจ เหมือนยกทะเลมาไว้ให้คุณ และผลไม้หลากหลายสายพันธุ์ ตามหน้าฤดูกาลกุ้งก้ามกรามราคาพิเศษ คัดสรรอย่างดี เนื้อแน่นๆไซส์ใหญ่ๆ จากบางเลนกำแพงแสนนครปฐมมาในราคาปากบ่อ เริ่มต้นเพียง 299 บาท และภายในงานยังมีหมึกและหอยหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ ส่งตรงจากมหาชัย อาทิเช่นหมึกสายหมึกศอกหมึกงอกหมึกกระดองหมึกกระตอย เป็นต้น ปูม้าเป็นๆปลากระพงสดๆ ส่งตรงจากแหล่ง มีครบจบในที่เดียว สินค้าถูก คุณภาพดี ตรงปก ปลอดภัย ไว้ใจเรา ฟาร์มกุ้งสายฟ้ามหาชัยสัญจร